เราจะรอดด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมหลานเอ้ย โอ้ยก็มานี่ครับ แต่ทีนี้อยากเป็นคนที่ถูกรัก อยากเป็น ไป สถานบำบัดโคตัสเพลน ดันอะไรวะเนี่ยว่าจะปั่นเครื่องก่อนแล้วกันนะตอนเนี้ยปั่นแบบไม่เกรงใจใคร ดุดันแบบ BIRDKUNGz เว้ยเว้ย มาดิวะ ก็มาดิครับ
ใจ ตัวเอง
วิ่งเร็วจังวะ มาดิวะตามมาคิดว่าเก่งคิดว่าแน่ก็ตามพี่มาไอ้น้องพี่แก่ขนาดนี้แล้วพี่วิ่งมากี่ครั้งแล้วน้องรู้ไหม ก็กลัว มันอยู่ไหนอะ แล้วเราก็จะกลับมาปั่นเครื่องต่อแบบไม่เกรงใจใคร เฮ้ย นึกว่าผีหลอกอุ้ย อีกคือ มันวิ่งเร็วจังอ่ะ มีเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วยเร็วไอผมสั้น สวย แจ๋วมาก very good very good very good ตอนนี้เราต้องหากล่องพยาบาลครับผมซึ่งกล่องพยาบาลนั้นมันหายากมากๆผมก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอยู่บนนี้หรือเปล่าหรืออยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น เฮ้ย เฮ้ย มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มันกำลังมาหาผมแน่ๆเลย ผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย คุณผู้ชม ผมว่ามันไม่ปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแต่เมื่อไหร่วะ ผมคือจุกนะเว้ยผมเป็นนักจุกมาก่อนก่อนที่ผมจะมาที่นี่ถึงผมจะแก่แล้วก็ตาม เราจะรอดยังไงจากที่นี่ช่วยบอกผมที เราได้รับการรักษาแล้วตอนนี้ ได้รับการรักษาโดย คิมุจิอิกุ เฮ้ย เฮีย มึงอะไรของมึงเนี่ยมองไม่เห็นฆาตกร ฆาตกรไม่มีไฟ แล้วเราจะเอาชีวิตรอดจากที่นี่ยังไงเราจะจุกมันยังไงช่วยบอกผมดิ ไม่นะเพื่อนเราตายหนึ่งคนแล้วทุกคน เฮีย โอ้โหขอบพระคุณ ขอบพระคุณ หุย น่ารักมาก มาเร็วมาเร็วผมเป็นจูคิงจู king of the world follow me โบโบ ผมพาตีนมาให้แล้ว ขอบคุณครับ
อาจารย์เอตัวเอง
ไป ต้องใช้เซนแล้วแหละ ต้องใช้เซนในการจุก เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาช่วยผมแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ตามผมเกาหลังให้เพื่อนบ้างนะ ตอนนี้สถานการณ์กำลังปลอดภัยครับผม ไปไหนอะหนูไปไหน หนูรอลุงด้วย หนูจะไปไหนหนูบอกลุงนั่นเลยนะถ้าหนูจะไปคนเดียวหนูพาลุงไปด้วยลุงกลัว เพื่อนของเรากำลังจุก ทำหน้าที่นะจุกให้ดีที่สุดอยากจุกเก่งให้ดูคลิปนี้ ไป อุ้ย อุ้ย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  แต่ทีนี้อยากเป็นคนที่ถูกรัก อยากเป็น ไป ช่วยด้วยโอ้โห มีไม้ไหม ไม้ มันตามมาแล้ว ผมจะตายแล้วช่วยผมก่อนลุงแก่แล้วลุงขอก่อนถ้าเราเกาหลังกันเสร็จเราสัญญานะเกี่ยวก้อยว่าเราจะรักกันตลอดไปเราจะรอดด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันใช่ไหมหลานเอ้ย โอ้ย อุ้ย หมุนหมุนอุ้ย มาดิ คิดว่าเก่งมากเหรอคิดว่าเก่าเก่งไง อยากดูเก่งให้ดูผมเล่นเว้ยใจป่ะสัญญาว่าทุกคนต้องรอดไปด้วยกัน จะไม่มีใครทิ้งใครทั้งนั้นถ้าคิดว่าเก่งมาดิ มา อุ้ยอุ้ย มันล้อหลอกอ่ะมันล้อหลอกแล้วมันก็หนีไป อย่าให้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ เราต้องรอดไปด้วยกันเว้ย เฮ้ย
Hello, motherfucker.
เฮ้ย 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 ไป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  เฮ้ย เฮ้ย พากูไปไหน เอาละครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม